สวัสดีครับเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีต่อไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ จะมีครับดูสังเกตนี่เส้นสีฟ้านะครับข้างนี้จะเป็นเส้นสีฟ้า ข้างนี้จะเป็นเส้นสีส้มนะครับ เราจะถอดสีฟ้าก่อนนะครับขั้นแรกในการดึงนะครับ ต้องใช้คีม เนี่ยอันนี้เส้นสีฟ้านะครับ เส้นไฟเลี้ยวเราก็จะเป็นตัวนี้นะครับ มันจะมีสีเหลืองสองคู่เนาะอันนี้เส้นสีฟ้า เราจะติดด้านขวาก่อนนะครับเราก็อันนี้เสียบเข้าไปนะครับอันนี้เราถอดออกมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เสียบเข้าไปนะครับ ปึ๊บอ่ะอีกด้านหนึ่ง เสียบเข้าไปนี้ ปึ๊บอันนี้เส้นสีฟ้าอีกด้านหนึ่ง นี่ครับเส้นคือเส้นสี ส้มนะครับสีส้มมันจะมีเขียวส้มเอาส้มนะครับแล้วก็ผมก็ถอดออก ส้ม ก็เอาเส้นสีเหลืองที่เหลือนะครับ ต่อนี่นะครับถอดปุ๊บก็สีเหลืองนี้จะไปคล่อมนะมันไปคล่อมระหว่างกลาง ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะมาดูไฟเลี้ยวกันนะครับ น้องถือไฟเลี้ยวไว้หน่อยกำน้องถือนี่ไว้หน่อยนะ เดี๋ยวเราจะมากดล็อกให้ดูนะครับดูนะครับ นี่คือการต่อไฟเลี้ยวนะครับ โอเคครับ